ที่นอนจัดไว้ให้อย่างดี ปูเปออย่างดี ไม่นอนกัน ตัวเล็กไปไหนฮะ เนี่ยพังหมดแล้วเนี่ย เพิ่งซื้อมาเนี่ย ตัวเล็กไปไหนกันหมด ขึ้นมานอน ขึ้นมานอนเตียงแม่ทำไม ตัวเล็กอยู่ไหนตัวเล็กอยู่นี่ ไปนอนไหนกันมา วิ่งวิ่งวิ่ง ไปไประเบียงกันลูกลูกไป ไป ไปออกไประเบียง แม่ไอ้นี่อยู่ แม่เพาะต้นไม้นะวันนี้นะ เมื่อวานทำเพาะลงนี่เลย จะได้งามๆปิดไปก่อน อันนี้ที่นั่งเล่นหนูไม่มี แม่สั่งมาอีก2 อันแล้วลูกใจเย็นๆนะ เนี่ยเมื่อวานที่แม่ไปซื้อมาจากไอ้ DIY เป็นไอ้พวกนี้ เนี่ยดีมากเลย มันยาวไงแล้วเล็ก มันจะไม่เปลืองเนื้อที่แบบพวกนี้ พวกนี้เปลืองเนื้อที่เกิน นะหนูนะ ไม่มีที่เลย ไม่มีที่ให้พวกหนูเลย มากันแล้ว มากันแล้ว เต็มที่แล้ว มากันแล้ว <laughs> นี่ไง ต้นมหาเศรษฐี แต่กระถางเปลี่ยนให้ใหม่อย่างดี ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นลูก ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะคะ แม่ปลูกต้นไม้ไว้ลูก ไม่ขึ้นนะคะ ขึ้นนะคะ ฟังเสียงนกร้องหน่อยสิพระอาทิตย์ขึ้นยัง พระอาทิตย์เรื่อยๆแล้ว ขอบฟ้าเรื่อยๆแล้ว เสียงนกร้องกับเด็กๆ นี่แหละค่ะ เช้าขึ้นมาเปิดประตูก็เป็นอย่างเงี้ย วันนี้ตื่นสายกล้วยกระรอกชอบกินมาก ขายดีเชียว <laughs> วันนี้ยังแน่นอยู่ลูก เนาะวันนี้มันแน่นนะลูกนะ เล่นไม่ได้ ไม่เอาลูกไม่เอา ไม่ปีนนะคะ ไม่ปีนลูกไม่ปีน มาเร็ว มาเร็ว มาคนเก่งมา มาหาแม่มา มาหายายมา เนี่ยต้นไม้ยายพังหมดแล้วเห็นไหม ยายสั่งซื้อไอ้ที่ตั้งมาอีก2 อันแล้ว จะได้มีที่เล่น ลงมาเร็ว ตอนเช้ายายก็จะยุ่งกับเด็กๆนี้แหละ ให้กินข้าวแล้ว ลงไปให้ข้าวไอ้ดำข้างล่าง แล้วก็ เอาผลไม้ให้กาให้กระรอกแล้วเรียบร้อย ยายก็มากินอาหารเช้าก่อนเนาะ รองท้องก่อน เดี๋ยวก็ทำนี่ไข่ต้มทิ้งไว้ ยายก็ราดน้ำสลัดเล็กๆ น้ำสลัดใสเล็กๆ แล้วก็โรยงาเนาะ กินกล้วยหอมใบหนึ่งนม หมอให้กินเลยแหละนมเนี่ย ไอ้นมเอนชัวร์ กาแฟดำนี่หมอสั่งงด แต่บอกแล้วว่ามันคือสิ่งเสพติดชนิดเดียว ที่ยายต้องกินเนาะ เออ ทำไงดีอะ ลองปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาละ ปีนขึ้นมาละ ใบบุญ ยายจะทานอาหารเช้าก่อนลูก หนูกินอิ่มแล้ว ให้ยายทานหน่อย สมัยก่อนน่ะ เด็กๆ น่ะ ยายจำได้ <coughs> พอเช้าขึ้นมาเนี่ย เราก็จะไปวัด ก่อนสงกรานต์วันหนึ่งอะ คุณยายของยายเนี่ย จะนำพระทั้งหมดเนี่ย มาสรงน้ำพระ มาเช็ดมาล้างมาอย่างดี ทำความสะอาดหิ้งพระอย่างดี แล้วก็ใช้น้ำอบโรยด้วยดอกมะลิ สมัยก่อนเขาไม่ได้มีดอกอะไรเยอะแยะเหมือนสมัยนี้หรอก <coughs> เขาใช้ดอกมะลินี่แหละโรยด้วยน้ำอบ แล้วก็ราดไปเนี่ย สรงน้ำพระพุทธรูปอะที่บ้านน่ะ เช็ดให้แห้งหอม แล้วก็จุดธูปจุดเทียนถวายดอกไม้ ไหว้พระสวดมนต์วันหนึ่ง แล้วพอรุ่งขึ้นเนี่ย เราก็ไปทำบุญที่วัด ตักบาตรทำบุญ สนุกสนานกัน แล้วก็ร่วม แล้วพระฉันเพลเสร็จ พวกเราก็กินอาหารกัน เอาที่เอามานะ แล้วที่เหลือจากพระท่านก็เอามาให้ แล้วก็ร่วมกินอาหารแลกเปลี่ยนอาหารกัน เหมือนไปโรงเรียนแล้วแลกอาหารกันกินน่ะ สมัยคนละก่อนน่ะ โบราณน่ะ คนเขารักกัน พอตกบ่ายเนี่ย พระฉันเสร็จ คนกินข้าวเสร็จเรียบร้อย พักสักครู่ พอตกบ่ายรู้สึกจะบ่ายโมงอะ ถ้าจำไม่ผิดนะ บ่ายโมง บ่าย 2 โมงเนี่ย เพราะยายก็เด็กแล้วตอนนั้นน่ะ พระท่านก็มานั่งเรียงลำดับกัน นั่งเก้าอี้เรียงกัน คนก็เอาน้ำอบน้ำมนต์เนี่ยมาสรงน้ำท่านกันเนาะ ด้วยความสนุกสนาน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ท่านก็ให้ศีลให้พร แล้วท่านก็ <coughs> แล้วพอเสร็จเรียบร้อยเรื่องพระแล้วคนก็มาสาดน้ำกัน แต่ไม่ได้สาดบ้าบอคอแตกแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนสมัยนี้นะ ก็รดน้ำกันน่ะ รดน้ำผู้ใหญ่ก่อน พอพระเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องรดน้ำผู้ใหญ่ ให้ผู้ใหญ่นั่งแล้วเราก็รดกัน พ่อแม่ใครก็ไม่รู้ละ นั่งกันไปเถอะ เราก็รดกันไป ขอขมาลาโทษกราบขอขมาท่านก็ให้ศีลให้พร พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเรา เนี่ยหนุ่มๆสาวๆเด็กๆก็มา รดน้ำให้กัน ก็ราดกันไปอะนะบนคอบนหัวเนี่ยหนุ่มๆจีบสาวคนไหนก็ เอาแป้งไปปะแก้มหน่อยนึงแค่นั้นแหละ โอ้ยแค่นี้ก็ สนุกสนานแล้วก็กลับบ้านนะ นั่นแหละกลางคืนบางทีเขาก็มีมหรสพมีลิเกมีหนังมาฉาย บางวัดเขาก็ไม่มีก็แล้วแต่นะ นี่แหละ สงกรานต์สมัยโบราณนะมีความสุข ไม่เหมือนสมัยนี้เนี่ยมันแปลงกันน่ะ แปลงเพราะว่าบางทีก็เอาต่างชาติเข้ามาเกี่ยวมาข้อง มันทำให้วัฒนธรรมไทยเนี่ยมันเสื่อมไปเยอะเลย เออเนาะเล่นกันกลายเป็นว่ามองไปในสายตาโลกเนี่ย อ๋อต้องเอาปืนมาฉีดน้ำไล่ยิงกัน เอาโอ่งเอาถังขึ้นรถไล่สาดกัน โอ้มันไม่ใช่แบบนั้น เออสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามอะนะวัฒนธรรมไทยเนี่ย เออต่อมานี่มันเปลี่ยนแปลงไปเพราะอะไรก็ไม่รู้อะเนาะ มัน อยากย้อนกลับไปอะใช้อย่างเดิมดีกว่า มันสวยงามกว่าเยอะเนาะเออลูกหลานเอ้ยเล่นอะไรก็พอสมควรสมควรนะลูกนะ อย่าเล่นอะไรที่มันอันตราย ยังไงยายก็ขออวยพรให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยมีความสุข ในสงกรานต์ไปกราบพ่อแม่ขอขมาลาโทษมีความสุขพร้อมครอบครัวนะ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ในวันสงกรานต์